สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหม่อมกับพี่บาสจะมาทำสเต็กปลาแซลมอนย่างซีอิ๊วค่ะ พี่บาสก็จะเป็นคนลงมือทำเองเลยนะคะ ส่วนน้องหม่อมกับแม่ก็จะมาเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ เราก็จะทำเป็นสเต็กแซลมอนย่างซีอิ๊ว แล้วก็มีผักเคียงต่างๆ ทั้งแครอท บรอกโคลี มะเขือเทศ แล้วก็มีเห็ดย่างด้วยนะคะ นอกจากนี้เราก็จะทำมันอบกัน เอ้ย ไม่ใช่ มันนึ่ง มันบดใช่ไหมคะ ที่ ฟักทองไม่ได้ใส่ นั่นแหละ เราก็จะเอามาทำกันค่ะ เป็นเมนูสเต็กปลาแซลมอน อย่าลืมมาลองดูกันนะคะ ว่าอาหารของเราจะเป็นยังไง พี่วัดทำเต็มฝีมือเลยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ตอนนี้วัตถุดิบที่เราเตรียมก็พร้อมแล้วค่ะ นี่ไงวัตถุดิบของเรา มีผักสลัด ผักแก้ว ผักกาดแก้ว มันฝรั่ง แม่ทำฟักทองให้เล็กน้อยสำหรับแบบ ไว้กินย่างๆ แล้วก็มีบรอกโคลี มี มีมะเขือเทศ มีแครอท มีเห็ดนะคะ ไว้ย่าง อันนี้นมแลคโตสฟรี สำหรับไว้ปรุง มันบดใช่ไหมคะ แล้วก็มีเนยจืดนะคะ ใช้เกลือฮิมาลายันสีชมพูนะคะ แล้วก็มีซอส เทริยากิ พริกไทยเพิ่มความหอม เอาผ่านเลย <laughs> เดี๋ยวก็มาทำกันนะคะ
อันนี้เป็นมันฝรั่งนะครับ เราหั่นเตรียมการเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้มนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่เกลือกับ ใส่ เอ่อพริกไทยดำลงไปด้วยนะครับ ต้มให้มันเดือดนะครับ เราดูในสูตรประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจับเวลากันนะครับ เริ่มทำการย่างแซลมอนกันแล้วนะครับ เราย่างโดยการใช้เนยนะครับ เนยที่เราใช้เป็นเนยเค็มนะครับ
ไม่ใช่เนยจืด
อ้อเนยจืดนะครับ
โอ้ เนยจืดใช่ไหมอ่ะ
ใช่
เราต้องใช้เนยจืดใช่ไหม
ใช่
ที่บ้านมันละลายแล้ว
ใช้แซลมอนเลยนะครับ ใช้เอาหนังลงไปก่อน เราจะย่างให้ครบสี่ด้านนะครับ
หล่อลื่นนะสิ
หล่อลื่นนะครับ แทนน้ำมันนะ เพราะเมนูนี้เราจะไม่ใช้น้ำมันนะครับ เราจะลงด้านหนังก่อนนะครับ โดยที่อันนี้เราจะใช้ซอสเทริยากินะครับ เป็นตัวชูโรงนะครับ
ไม่แล้วมั้ง นู่นน่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดกับ ฟักทองแล้วก็ตัว แครอทนะครับ มาผัดกับน้ำมันแซลมอนที่เหลือนะครับ มาเป็นเครื่องเคียงนะครับ ว้าว จะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ อันนี้กระทะมันจะแบนๆนะครับ ก็จะ ยากนิดนึงก็ใช้ช้อนช่วยนะครับ นี่ครับวิธีการบดมันหลังจากที่ต้มเสร็จแล้วนะครับ โดยเชฟกิติมาศักดิ์นะครับ ประจำบ้านนะครับโอ้บดให้ละเอียดนะครับ เราไม่มีตะแกรงทำให้มันหนานุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เนยกับใส่นมอีกทีนึงนะครับ คุณแม่ก็ช่วยบดมันบดให้เรียบร้อยแล้วเนื้อเนียนแจ่มนะครับ อันนี้เราจะใส่เนยกันนะครับ ก็ใส่เนยที่เหลือไปเลยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราตวงนมมาประมาณร้อยซีซีตามสูตรนั้นให้เจ็ดสิบห้าซีซีแต่ว่าเราตวงมาเกินนะครับ เราก็ใส่นมสดแลคโตสฟรีไปเลยนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับ แล้วก็เราก็คั่วเลยนะครับให้มันเข้ากันนะครับ โดยใช้ความร้อนนะครับ อันนี้มันบดก็ประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะครับ อันนี้มันบดของเรานะครับ เมื่อกี้เราใช้มันบดประมาณห้าร้อยกรัมนะครับ แล้วก็ใส่เนยไปประมาณสักห้าสิบกรัม แล้วก็นมแลคโตสฟรีไปร้อยซีซีนะครับ แล้วก็ ผัดมันอีกรอบนึงนะครับ คั่วมันอีกรอบนึง เนื้อนุ่มมาก ก็เนียนตอนนี้เริ่มปล่อยให้มันเซ็ตตัวก่อนนะครับ ยังร้อนอยู่ ตกแต่งบายโสระยานะครับ มือล้างแล้วนะ สะอาดเวอร์แล้วนะ เรามาดูกันว่าผลงานจะน่ากินขนาดไหนนะครับ แต่มันบด confirm แล้วว่าอร่อยดี โปรเจกต์แซลมอนย่างซีอิ๊วของเราเสร็จแล้วนะครับ น่ากินเว่อร์ๆ มาชิมกันดีกว่าว่าอร่อยกันหรือเปล่า ใช้เวลาทำไม่นานนะ เย่
Now I'm falling out of love, oh my. Cause all I know is lately I, she got me wanting more for love. A better way lately I, you're not the one I'm dreaming of. Cause I just don't wanna be feeling alone. Cause she's one of